สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษค่ะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวเมษ สิบห้า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปความรักนะคะ แล้วก็คนที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยค่ะ มาดูชาวเมษค่ะ ว้าว โอเคค่ะ <coughs> ความรักของชาวเมษนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วก็คู่รักกันดีอยู่แล้วนะคะ หรือ หรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้อยู่ด้วยกันอะไรก็แล้วแต่ อ่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชาวเมษช่วงนี้รู้สึกว่าคุณต้องจัดการอะไรหลาย ๆ เรื่องเลย มีปัญหายุ่มยิ้มปัญหาจุกจิกเข้ามาวุ่นวายมากมายทำให้ความระวังนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะนิ่งนิดนึงนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่า ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันหรือเปล่า ระวังปัญหาตรงนี้สะสมด้วยนะคะ แล้วการสะสมตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นบ่อเกิดในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เรื่องของ อะไรที่ว่ามันไม่โอเคนั่นแหละนะคะ ที่เข้ามาแทรกแซงได้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อันนี้ต้องระวัง หรือแม้แต่กระทั่งว่า อ่า มันมีปัญหา ถ้าจะไม่บอกว่าไม่มีปัญหา คิดว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวที่คุณต้องจัดการ มีเรื่องราวที่คุณต้องทำนะคะ ร่วมกัน เรามองว่าเป็นการทำร่วมกัน แต่ทีนี้ว่าการเป็นเป็นการตกลง ลักษณะที่ว่าอาจจะไม่มี จุดลงเอยก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าการตกลงตรงนี้มันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาวุ่นวายเข้ามาแทรกนะคะ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้สักทีด้วยช่วงช่วงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกได้เลยค่ะว่าชาวเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อืมให้ระวังดูแลเอาใจใส่คนรักของคุณสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าให้มีประเด็น อย่าให้มีประเด็นปัญหาคนอื่นเข้ามาแทรก แล้วก็ให้หันหน้าปรับความเข้าใจกันนะคะ ให้ระวังระวังด้วยหนึ่งเรื่อง ความหวานด้วย ระวังเว เวลาด้วยมีให้กันมากหน่อย ดูแลเอาใจใส่กันมากหน่อย อันนี้ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะ อ่าชาวเมษ เวลาคุณมีปัญหาน่ะคุณไม่เคยปรับความเข้าใจกันเลยนะหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหามันสะสมมาเนิ่นนานละนะคะ ไปจับโป๊ะได้น่ะ ว่าเขามีไปมีคนอื่นหรือเปล่านะคะนี่คือชาวเมษค่ะจับโป๊ะได้แล้วก็อีกอย่างตอนนี้ถ้าจะบอกว่าชาวเมษคุณพยายามปรับตัวปรับใจปรับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองละให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วเพราะคุณมองไม่เห็นทางออกอื่นที่คุณจะทำได้คุณก็เหมือนเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่เวลาคุณยอมรับความจริงซะมากกว่านะคะจะกลับมาเป็นดังเดิมเอ๊ะทำไมคนของคุณรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปอะไรนะคะนั่นแหละค่ะคือการที่คุณไปจับโป๊ะได้นะคะว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงละ ปัญหายุมยิ้มเต็มไปหมดเลยคนอื่นไม่ใช่ใครค่ะ มือที่สามเข้ามาพัวพันคุณนะ นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง คือเราเชื่อว่าคุณคุณเข้มแข็งอะตอนนี้เราคุณเข้มแข็งมากพอแล้วล่ะคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าทุกอย่าง เขาไม่เป็นดังเดิมละเขาไม่สามารถมารักกับคุณได้แบบเดิมแบบคนเดิมของเขาอีกต่อไปละนะคะนี่คือคนที่มีประเด็นนะเดี๋ยวมาดูค่ะ เขาคนนั้นของคุณบ้างค่ะ ถ้าคนรักกันดีๆให้ระวังนิดนึงนะคะมีเวลาเอาใจใส่กันหน่อยนะ อย่ามัวแต่วุ่นวายกับงานหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาอย่างอื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกมาว่า อืมเราบอกว่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างฝั่งเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเพราะโชคชะตาทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าได้นะ แต่ตอนนี้เชื่อว่าตอนนี้เขาเหมือนกับ เรียกว่าอะไรอ่ะ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะเขาบอกมาแบบนี้ว่าเขาก็อยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำโดยที่เขามองเห็นความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่นะคะโดยที่ว่าไม่สนใจเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ทางนี้ทางนั้น มีความลับปกปิดคุณค่ะนะคะปิดบังซ่อนเร้นคุณแน่นอนแหละหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าคุณกับเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คู่ครองกันอะเราก็เชื่อว่า เราก็เชื่อว่าสถานะเขาก็ไม่ได้ให้คุณชัดเจนตรงนี้ที่เกิดขึ้นแต่อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆมองเห็นว่าคุณกับเขาน่าจะน่าจะเป็นครอบครัวกันนะนะคะ มีความลับกับคุณไหมมีค่ะนะคะคือปิดบังคุณแหละมันก็เลยต้องเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นแต่ถ้าจะให้เหมือนกับเขาก็พร้อมอ่ะเราเชื่อว่าเขาก็พร้อมที่จะไม่กลับมาเป็นคนเดิมด้วยนะคะคือมีอะไรที่ว่ามันรู้รู้สึกว่าคิดถึงอยู่บ้างหรือรู้สึกว่าอืมยังเสียดายเวลาที่ผ่านมาก็ตามแต่ถ้าจะให้บอกว่าเขาจะหวนกลับมาแบบเดิมไหมเขาจะไม่เป็นเขาไม่หวนกลับมาแบบเดิมเพราะเขาทำอะไรนี่บอกได้เลยว่าตามอำเภอใจนะคะคือเขาอยากจะทำคือนี่คือความสุขของเขาที่เขาเลือกนะคะ มันชัดเจนแล้วนะ มันมีเรื่องราวอย่างบางส่วนด้วยที่ คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่มันยังขาดกันไม่สนิทนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือหนึ่งอาจจะมีเรื่องของบางคนชาวเมษเป็นครอบครัวกัน มีลูกด้วยกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของที่ว่ามีเรื่องของการดูแลด้วยกันร่วมกันนะคะ คือลูก คือบุตร คือครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าจะบอกว่า ถ้าจะบอกว่าเขาก็ มันเหมือนกับ ถ้าจะให้กลับให้เขากลับมาเลือกเป็นคนเดิมไหมเนี่ย ตัวเขาพร้อมอ่ะ เรามองว่าตัวเขาพร้อมที่จะไม่เป็นอ่ะ เรามองว่าเขาแอบมีความลับกับคุณตลอดอ่ะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีทางออกแล้วตอนเนี้ย น่าเบื่อด้วยนะคะ พยายามหาแบบ พยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นด้วยนะคะ ใครยังไม่เกิดปัญหาก็ต้องระวังนิดนึงนะ แต่เราเชื่อว่าปัญหาตรงนี้สำหรับคนที่มีประเด็นอ่ะมันเกิดเต็มๆแล้วล่ะ เกิดเพราะบุคคลอื่นเข้ามาแทรกนะ บุคคลอื่นไม่พอค่ะ มันทำไม ทำไมมันมีเรื่องชัดเจนตรงที่ว่าทำไมมันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยก็ไม่ทราบได้นะคะ ครอบครัว ครอบครัวเข้ามาวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ตาม เข้ามาวุ่นวาย เข้ามาแทรกแซง ทำให้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มัน มันนิ่งอ่ะ มันไปต่อไม่ไหวอ่ะ พอการไปต่อไม่ไหวแล้วมันนิ่ง มันน่าเบื่อ มันก็เลยเป็นช่องว่างที่ว่าให้มีคนอื่นเข้ามา คนอื่นก็คือหนึ่ง คนที่เขาไปแอบลักกิน คนที่เขาไปแอบคบหาดูใจกัน คนที่เขาไปแอบเอ่อ มีอะไรกันนะคะ โดยที่ปิดบังคุณไว้ แต่คุณดันบังเอิญมาจับโป๊ะได้เขาเท่านั้นเอง เรื่องราวของคุณกับเขาเป็นแบบนี้นะ ปัจจุบันนะคะ แต่ถ้าใครเกิดขึ้นแล้วก็ อืม เราก็มองว่าต่างคนต่างอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวมาดูความในใจของชาวเมษค่ะ เจ็บเลย โดนหักหลัง พอจับโป๊ะได้โดนหักหลังนะคะ เสียใจไหม เสียใจ เลิกด้วย อืม เรามองว่าเรื่องของคุณเลิกแล้วล่ะ ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่แล้วล่ะนะคะ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ อื้อหือ สร้างฝันกันมาด้วยกัน สร้างอนาคต สร้างครอบครัวกันมาด้วยกันน่ะ ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันนะคะ นะคะ แต่ตอนนี้ชาวเมษเขาบอกมาว่าตัวคุณเองก็ยังคงคิดถึงเขาอะ รอคอยเหมือนกันว่าสักวันจะมีโอกาสที่เขาจะกลับมา หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรอคอยเขานานเกินไปหรือเปล่า มองไม่เห็นช่องทางที่เขาจะกลับมา พอยิ่งนานวันยิ่งนานวัน ทำให้คุณพยายามนิ่ง พยายามปลง พยายามแบบว่า อยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะไม่เอาเรื่องของเขามาใส่ในสมองของคุณด้วยนะคะ นี่คือความในใจของคุณค่ะ มันเจ็บอะนี่ไงอยู่แบบยอมรับสภาพแล้วพยายามปรับตัวปรับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคุณทุกวันเนี่ยนะคะให้ยอมรับความจริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะยอมรับได้แล้วคุณก็จะจะพยายามไม่ไปคิดถึงเขาด้วยถึงแม้ในใจคุณยังคุณยังคงแบบว่า มีแอบแวบบ้างที่คิดถึงนะคะตรงนี้มีแอบแวบบ้างที่ว่าอืม มีโอกาสบ้างไหมที่จะกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือเรื่องราวของชาวเมษหรือความในใจของชาวเมษมาดูฝั่งเขาบ้างค่ะ พยายามปรับตัวปรับชีวิตความเป็นอยู่ล่ะเบื่อชีวิตไหมเรามองว่าช่วงนี้ชาวเมษคุณก็น่าจะอารมณ์เหมือนคุณเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายความรักอะไรประมาณนี้นะคะ ว้าว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะฟ้องมาสองรอบก็คือเรื่องของครอบครัวเข้ามาวุ่นวายนะคะ เข้ามามีบทบาทตรงนี้ มันก็เลยยิ่งทำให้ร้าวฉานกันไปใหญ่เลย มันก็เลยทำให้ยิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเป็นสภาพแบบเดิมได้นะคะตัวเขาเหรอรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าจะกลับเข้ามาหาคุณน่ะหรือกลับมาเริ่มต้นกับคุณเนี่ยคือมันเหนื่อยมันยากมันไม่โอเคมันมีปัญหาจุกจิก แล้วก็มันมีอุปสรรคนานานับประการเลยนะคะอุปสรรคตรงนี้คืออะไรคือเรื่องของสถานะความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทำให้ก็ ทำให้แต่เพียงว่าขอดูซิทำให้อะไร โอเค ทำให้ทำให้นิ่งเหมือนคุณเลยค่ะพยายามไม่คิดถึงคุณเหมือนกันต่างคนต่างพยายามไม่คิดถึงกันและกันต่างคนต่างพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะคะหรืออาจจะใช้วันเวลาเท่านั้นเองนะคะอาจจะใช้วันเวลาที่ ที่ให้ลืมกันไป แต่เชื่อว่าเชื่อว่าก่อนหน้านี้หรือตอนนี้เขาคนนั้นของคุณน่ะถ้าติดต่อคุณมาอย่างนี้เนี่ยนะคะมีการแชทคุยมีการติดต่อน่ะมันเหมือนกับต้องเจอด่านครอบครัวน่ะนะคะมันก็เลยสู้นิ่งซะดีกว่าสู้ไม่คิดดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้นะ แต่ถ้าจะติดต่อมาจริงๆเราเชื่อว่าเขาจะติดต่อเพราะความเป็นครอบครัวหรือเพราะมีลูกด้วยกันถ้าบางคนมีลูกด้วยกันนะ แต่ถ้าบางคนไม่มีลูกด้วยกันก็หมายถึงว่าบ่งบอกได้เลย อ่า ลักษณะที่ว่าติดต่อยากนิดนึงมีเรื่องครอบครัวเข้ามานะคะมันก็เลยดูท่าทางแล้วล่ะว่าน่าจะเป็นไปได้ยากแล้วในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างยอมรับสภาพ ปัจจุบัน เดี๋ยวมาดูความในใจค่ะเออมาดูแนวโน้มสิบห้าวันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับชาวเมษนะคะ คุณบอกว่า คู่ยังไงก็เป็นคู่ แต่คู่ตรงนี้มีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงมีปัญหาวุ่นวายกับคนรอบข้างเต็มไปหมดเลยนะคะ คู่ของคุณน่ะ แต่คุณรักเขาไหมเรามองว่าคุณรักเขาอะคุณยังตัดเขาไม่ขาดนะคะ ที่เขาฟ้องมาแบบนี้ แต่เนื่องด้วยว่าปัญหาของคุณน่ะ มันไม่ใช่ปัญหาแค่คนสองคนแล้ว มันเป็นปัญหาของครอบครัวเข้ามาแทรกแซงเข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาวุ่นวายนะคะ มันก็เลยอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถมีทางออกอะไรได้จริงๆ นอกเสียจากทำได้อย่างเดียวค่ะ พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พยายามหาอะไรดีๆเข้าหาตัวเองนะคะ นี่คือแนวโน้มของคุณ แล้วเราก็เห็นว่าคุณน่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ คือ ไปต่อก็ไม่ได้อะ เพราะว่ามันมีครอบครัว มีคนอื่น ค้างคาอยู่ รักก็รักอะ แต่ก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อลูกด้วยซ้ำ มองเห็นขึ้นมาเนี่ยหลายรอบมากเลย แปลว่าชาวเมษน่าจะบางคนหลายๆคู่นะคะ น่าจะมีบุตรร่วมกันแล้วล่ะ แต่เขาบอกมาว่าถ้าไม่มีบุตรร่วมกัน คุณก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เอ่อ มองหาลู่ทางความสุขแล้วก็ความสำเร็จ ที่กอบโกยเข้ามาให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ถ้าเรื่องของเขาเราเชื่อว่ามันมองไม่เห็นหนทางเลยอะนะคะ ความคิดของคุณคุณรู้อยู่แล้วว่ามันมืดแปดด้านไปหมดเลย ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่เป็นการเคลียร์ใจของคุณกับเขาสองคนนะคะ มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง มันเลย เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หมายความว่าคุณจะตัดเขาได้ คุณก็ยังตัดเขาไม่ได้นะคะ ยังตัดเขาไม่ขาดค่ะ ใจก็ยังมีคิดถึง ไม่ใช่ไม่คิดถึง แต่เลือกอนาคต ให้ตัวเองดีกว่า นี่คือแนวโน้มของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูของเขาบ้าง เขาน่าจะรู้ว่าทำให้คุณผิดหวังแล้วก็เสียใจนะเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของการจบแบบรักสามเศร้าอ่ะ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ เขาก็แค่เสียดายอดีตที่ผ่านมา เขารู้ตัวเองแหละนะคะ ว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นการกระทำของเขาโดยตรงนะคะ เคยคิดคิดอ่ะ อย่างน้อยๆเขาคิดนะ อนาคตวันข้างหน้าเขาคิดอ่ะ ว่าถ้ามีโอกาสจริงๆ เขาก็อยากจะมาคุยกับคุณ มาเคลียร์ปัญหากับคุณ มาตกลงปรงใจอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้มันมีไหม ว้าว อืม ถ้าจะบอกว่าวันข้างหน้ามีแนวโน้มก็เป็นไปได้นะ ที่เขาอาจจะอยากจะมาเคลียร์กับคุณน่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เร็วๆนี้แต่มันเป็นความตั้งใจของเขาเท่านั้นเองว่าถ้ามีโอกาสมี มีโอกาสแล้วก็วันเวลาที่ว่ามันประจวบเหมาะนะคะ วันเวลาที่มันเอื้ออำนวย เขาก็อยากจะมาเคลียร์เท่านั้นเองค่ะนะคะ ขอเคลียร์ทีนึงอะไรประมาณนี้ด้วยความที่เขาก็ยังคงมีอะไรในใจที่แอบแฝงที่ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะมีคนใหม่ เราเชื่อว่าเขาจะมีคนใหม่ก็ตามทีนะคะ เห็นว่ามีคนใหม่แน่ๆ มีรักครั้งใหม่แน่ๆอยู่แล้วล่ะ อืม แต่ยังไงก็ตามอาจจะมีการเคลียร์ก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือ แนวโน้ม ฝั่งของเขา หรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้เขาไปอยู่กินกับคนใหม่ หรือไปแต่งงานกับคนใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่า เขาก็อยากจะมาเคลียร์ มีความตั้งใจที่จะเคลียร์กับคุณสักทีหนึ่ง อนาคตนะ ถ้ามันมีโอกาสเท่านั้นเอง นี่คือความตั้งใจของเขานะคะ แต่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ มันก็ยังอยู่ในความคิดของเขาแหละ เรามองไม่เห็นว่ามันจะอยู่ในการกระทำเลย มันขึ้นเป็นความคิด โอเค ชาวเมษคะ เขาบอกมาแบบนี้นะคะ หนึ่ง อนาคตวันข้างหน้าบทสรุปให้คุณเลยนะ น่าจะน่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้ซะมากกว่า ว่าใช่ไหม เลิกบล็อก เลิกสนใจ นิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้ โอกาสแนวโน้มความเป็นไปได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ เราต้องบอกก่อนว่าหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ มีความเป็นไปได้มากๆว่าอนาคตน่ะ คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักครั้งใหม่ หรือเป็นคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็มีเรื่องของคนเก่า อาจจะมีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วค่ะ ว่าจะเอายังไงนะคะ คือมีการกลับมาไหมเราเชื่อว่าอย่างน้อยๆ อนาคตวันข้างหน้า มันก็น่าจะตรงตามที่เขา ตรงตามที่เขาตั้งใจอะว่าถ้ามีวันเวลาที่ประจวบเหมาะ ก็น่าจะมีโอกาสนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่าถ้าเป็นโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอะ เราเห็นว่าคุณไม่เลือก เราเห็นว่าคุณจบละ เราเห็นว่าคุณไม่เอาละ คุณ ชีวิตเดิมๆ ความรักเดิมๆ มันได้จบสิ้น ตอนนี้เป็นความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็เลือกความรักครั้งใหม่ด้วย คุณจะไม่ยอมหันกลับไปหาคนเดิม จะไม่ยอมหันกลับไปเอ่อ อยู่ในจุดเดิมนะคะ นี่คือบทสรุปของคุณให้นะ อืม มีสองคนนะคะ อนาคตวันข้างหน้านะ คนเดิมกับคนใหม่ ถ้าคนเดิมติดต่อมาคุณไม่ได้เอา คุณบล็อกเลย คุณไม่สนใจ คุณไม่ได้บล็อกหรอก คุณไม่สนใจละนะคะ คุณไม่ได้ยี่หละด้วย ว่าเขาจะเข้ามาหรือไม่เข้ามา นี่คืออนาคตวันข้างหน้าค่ะ ของชาวเมษนะ เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างดีกว่า โอเค แต่อย่างน้อยๆ ชาวเมษคะ อ่า น่าจะมีความรักเข้าใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ ต้องบอกคุณนิดนึงนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเลือกหรือไม่เลือกเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใคร เรื่องราวมันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างกับบางคน บางคนก็อาจจะเลือกกลับไปคนเก่า แต่เราเห็นว่าคุณไม่เลือก ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ไม่มีทางออกค่ะ คนโสด จบแล้วจบเลยนะคะ แต่ยังเสียใจไหม บอกได้เลยว่าคุณยังเสียใจ คุณยังหาจุดยืนตัวเองไม่ได้เลยนะ ปัจจุบันนี้ คุณยังไม่รู้เลยว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไง กำลังแบบว่าคิดสับสนไหม เราเชื่อว่าคุณคิดเยอะสับสนด้วยนะคะ หาจุดยืนไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ เพราะว่าคุณจบกับความรักที่มันไม่โอเคมา ความรักที่ไม่โอเคไม่เท่าไหร่ ความรักที่เขาเดินจากคุณไปนี่แหละนะคะ ทำอะไรลับหลังคุณแอบกินคนอื่นลับหลัง คิดไม่ซื่อโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า มาเต็มรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์รักสามเศร้า แต่แต่เขาบอกมาว่าชาวโสดชาวเมษคุณยังอยู่ในห้วงเวลาที่แบบว่า คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรในทิศทางต่อไปในวันข้างหน้า เท่านั้นเองค่ะ เศร้าไหมเศร้า เศร้าตรงที่ว่าจบแบบยังไม่มีการเคลียร์อะไรกันเลยอะจบแบบปัญหามันยังคาราคาซังอยู่เลยนะคะ ปล่อยปัญหาทิ้งไว้อย่างนั้นอะแล้วคุณก็ปล่อยปัญหาทิ้งไว้ด้วย เพราะว่าตัวคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะจะเริ่มเริ่มไปในทิศทางไหนดี อะไรยังไงดีนะคะ การวางแผนของคุณน่ะยังมองไม่เห็นเลย นี่คือคนโสดค่ะ ที่จบมาจริงๆ จบเพราะหนึ่ง การปันใจ การไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของราวของความรักโอ้ทำไมขึ้นมานอกใจหลายรอบจังหืมแต่ต่อให้เขานอกใจคุณยังไง ทำไมเรามองเห็นว่าคุณก็แอบรอเขากลับมาเหรอ บางห้วงบางอารมณ์คุณก็แอบรอเขากลับมา เพราะใจของคุณมีให้เขา แต่บางห้วงบางอารมณ์ เรามองเห็นว่า อืม เราเห็นว่ามีคนใหม่เข้ามาหาคุณนะ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้ามีคนใหม่เข้ามาหาคุณน่ะ คุณบอกว่า คุณยังแอบคิดถึงอยู่คนเก่าอยู่เลยอะค่ะ นะคะ ลักษณะตรงนี้คือคิดถึงคนเก่าแน่ๆ ลักษณะตรงนี้คือหมายถึงคุณก็ทำงานวนไปนะคะ เก็บเงินวนไปของคุณแหละ ตั้งใจ ตั้งใจทำงานเก็บเงิน เพื่อมอบให้ เรามองว่าคุณไม่ได้มอบให้เป็นของขวัญตัวเองอะเรามองว่าคุณ ปนเปื้อความรู้สึกให้ตัวเองมีความสุขเพื่อลบล้างหรือเพื่อลบลืมเขาลบลืมเขาคนนั้นในใจก็เป็นไปได้นะคะณตรงนี้แต่ถ้าจะบอกว่ามีรักครั้งใหม่ไหมมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะเพียงแต่สภาพความในใจของคุณคุณยังคงแคร์คนเก่าของคุณอยู่น่ะยังคงไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีอะไรประมาณนี้ด้วย มีคนใหม่เข้ามาชอบพอคุณค่ะ นะคะหยิบยื่นไมตรีให้คุณด้วย แต่ใจตัวเองยังไปกังวลถึงนึกถึงคนเก่าเลย กลัวว่าพอจะไปติดต่อคนใหม่หรือกลัวว่าจะไปคุยกับคนใหม่แล้วกลับกลายเป็นว่าตัวเองจะคิดไม่ซื่อกับคนใหม่อย่างกับคนเดิมของคุณอย่างนั้นแน่อารมณ์ของคุณมันขึ้นมาแบบนั้นอ่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะถ้ามีคนใหม่เข้ามาดีคุณคุยได้เลยนะคะถ้าคุณเจอความรักที่ถูกหักหลังมาเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขายังไม่ได้มาเคลียร์ใจกับคุณน่ะมันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่คุณจะมีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนใหม่นะคะที่เรามองเห็นอ่ะถ้าคุณคุยกับคนใหม่เหมือนกับอารมณ์ทำไมคุณรู้สึกผิดยังไงอย่างนั้น สามรอบเลยขึ้นเจ็ดดาบสามรอบนะคะ คนโสด มันเหมือนกับว่าคุณมีความรักครั้งใหม่เข้ามาน่ะเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอารมณ์ของคุณคุณไม่กล้าเปิดใจอะค่ะเพราะว่าคุณกลัวว่าคุณจะผิด คุณกลัวว่าคุณจะแบบว่าเหมือนกับคนที่ทรยศแฟนแฟนเก่าคุณทั้งทั้งที่ว่าทั้งทั้งที่ว่าเรื่องราวของคุณมันจบกันไปพังกันไปสักพักใหญ่แล้วด้วยนะคะมันขึ้นมาแบบนี้ว่าสักพักใหญ่แต่อย่างน้อยๆถ้าจะถามว่ามีคนใหม่เข้ามาไหมยังไงก็มีค่ะแต่คุณปิดกั้นสถานะหัวใจตัวเองอะคุณ พยายาม เอ่อรู้รู้ด้วยตัวเองรู้ด้วยความผิดชอบชั่วดีรู้ด้วยรู้ว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองโดยมันก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่กล้าเปิดหัวใจให้ คนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาน่ะ ลองดูนะค่อยๆลืมคนเก่านะคะ เขาบอกมาว่ารักครั้งใหม่โอเคไหมเราก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆรักครั้งใหม่คุณก็ลองเปิดเปิดใจคุยได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณบอกว่าคุณขอลืมคนเก่าให้สนิทก่อนได้ไหมขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หัวใจของตัวเองว่าให้มันเคลียร์ตัวเองสนิทก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วถึงค่อยคุยอะไรประมาณนั้นเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในห้วงภวังค์ที่คุณเหมือนกับคุณพยายามคิดตัดสินใจตลอดเวลาแล้วคุณปิดกั้นตัวเองด้วยอ่ะคิดว่าตัวเองทำถูกไหมจะคุยกับคนใหม่เหมือนกับว่าอุ๊ยกลัวว่าจะไปทรยศกับแฟนเก่าอะไรประมาณนี้ทั้งทั้งที่แฟนเก่าจบกันมาสักพักแล้วแล้วก็มันก็จบจริงๆนะคะ เขาบอกว่าโอกาสใหม่ความรักใหม่คู่ครองใหม่ หรือคนคุยใหม่ก็ได้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะยอมเปิดใจไหมเพราะเรามองเห็นว่าคุณไม่ค่อยจะยอมเปิดใจอ่ะ ยังเคลียร์พลังงานคนเก่าไม่ได้เท่านั้นเองนี่คือเรื่องราวของคนโสดชาวเมษค่ะโอเคนะคะไว้ติดตามคลิปความรักของธาตุไฟไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ